ธุรกิจไม่สามารถปรับตัวให้ใช้ช่องทางออนไลน์ได้ หรือทำไม่เป็นทำได้ยากจะสู้คู่แข่งไม่ได้ ในยุคที่ส่วนใหญ่คนเขาใช้สื่อออนไลน์กันแล้ว ความรวดเร็วเป็นข้อได้เปรียบอย่างมากในการสร้างยอดขายให้กับธุรกิจ ดังนั้นจึงต้องมีการปรับตัวเข้าสู่ช่องทางออนไลน์ เพื่อให้สามารถแข่งขันได้ อย่างไรก็ตาม หลายบริษัทพบว่ามันยากที่จะเปลี่ยนผ่านได้สำเร็จ ด้วยทัศนคติที่ไม่เห็นความสำคัญของโลกออนไลน์ ซึ่งเป็นอุปสรรคอย่างยิ่งต่อความสามารถในการแข่งขัน หรือกับคู่แข่งที่อยู่ช่องทางออนไลน์ มันเป็นความท้าทายของการปรับตัวเข้าสู่ช่องทางออนไลน์อยู่ วันนี้ลุงตี่จะมาเล่าให้ฟัง ลุงตี่ว่ายิ่งคนยุคเก่าที่โตมาในยุคของอนาล็อก การเปลี่ยนไปใช้ช่องทางออนไลน์ในการแข่งขันทางการตลาดทำให้เกิดความท้าทายสำหรับธุรกิจ ปัญหาสำคัญของพวกเขาก็คือ 1. เขาตามไม่ทันกับความซับซ้อนทางเทคนิค การเปลี่ยนไปใช้ช่องทางออนไลน์ มักจะทำให้ธุรกิจต่างๆเนี่ยไล่ตามเทคโนโลยีที่ซับซ้อนไม่ทัน เช่นการพัฒนาเว็บไซต์ แพลตฟอร์มต่างๆ อีคอมเมิร์ซ เครื่องมือการตลาดดิจิทัล หลายๆ รูปแบบด้วยกัน ระบบการจัดการลูกค้า ระบบลูกค้าสัมพันธ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับธุรกิจแบบดั้งเดิมที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในการทำออนไลน์มาก่อน ข้อ 2 พฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากแล้วต่อการช้อปปิ้งออนไลน์ ธุรกิจต้องปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงนี้ให้ได้ และตอบสนองต่อความคาดหวังของลูกค้า ที่เน้นความรวดเร็ว และต้องการความสะดวกสบาย ประสบการณ์ที่เป็นส่วนตัว และการทำธุรกิจออนไลน์ที่ง่าย ความล้มเหลวในการปรับตัว อาจส่งผลให้สูญเสียลูกค้าให้กับคู่แข่งที่เชี่ยวชาญด้านดิจิทัลหรือด้านออนไลน์มากกว่า 3. การแข่งขันที่เพิ่มขึ้นในโลกออนไลน์ ซึ่งมันมีการแข่งขันสูงมาก โดยมีธุรกิจจำนวนมากเข้ามาแย่งชิงความสนใจ และส่วนแบ่งการตลาด คู่แข่งทางออนไลน์ที่จัดตั้งขึ้นมา มักจะมีจุดเริ่มต้นจากการมีฐานลูกค้ามาส่วนหนึ่งแล้ว แล้วก็เขาก็จะมีการสร้างแบรนด์เป็นที่จดจำให้กับลูกค้าได้ ซึ่งเมื่อเขาสร้างมาแล้ว จะทำให้เขาสามารถก้าวผ่านการแข่งขันนี้ได้ การใช้การตลาดออนไลน์ให้เป็นที่รู้จักสำหรับลูกค้า อาจจะเป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับธุรกิจยังใหม่ในพื้นที่ออนไลน์นั้น การวิจัยระบุว่าธุรกิจที่ปรับตัวเข้ากับช่องทางออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จะได้รับประโยชน์หลายประการ รวมถึงยอดขายที่เพิ่มขึ้น การมีส่วนร่วมของลูกค้า และการจดจำแบรนด์ จากการศึกษาที่จัดทำโดย XYZ Research พบว่า 68% ของผู้บริโภค พิจารณาว่าการสร้างตัวตนทางออนไลน์ของธุรกิจมีความสำคัญต่อการตัดสินใจในการซื้อ วันนี้ลุงตี่มีวิธีแก้ไขปัญหาเหล่านี้ ในการปรับตัวและก็แข่งขันทางออนไลน์ เพื่อให้เราสามารถแข่งขันทางออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ธุรกิจต่างๆ ต้องปรับเปลี่ยนทัศนคติ และยอมรับการเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัลก่อน ธุรกิจต้องประเมินระบบและกระบวนการในปัจจุบัน การระบุช่องว่าง และการมีการลงทุนในเทคโนโลยี และทรัพยากรที่จำเป็น จะสามารถทำให้ปรับปรุงการดำเนินงานผ่านออนไลน์ ด้วยการผสมผสานรวมกับแพลตฟอร์มของ e-commerce หรือการใช้กลยุทธ์ทางการตลาดดิจิทัลจะมีประสิทธิภาพมาก การใช้วิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ ในเรื่องของทางธุรกิจลุงตี่ว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเพิ่มประสิทธิภาพในการสร้างตัวตนบนออนไลน์ให้กับธุรกิจคุณได้ นอกจากนี้คุณยังต้องให้ความสำคัญกับกระบวนการชำระเงินที่ง่า และมีระบบในการสนับสนุนลูกค้า สามารถตอบสนองต่อประสบการณ์ที่ลูกค้ามีวิธีการใช้ในออนไลน์ได้อยู่แล้ว คุณต้องมีการพัฒนาแบรนด์ออนไลน์ที่แข็งแกร่ง การสร้างแบรนด์ออนไลน์ที่แข็งแกร่งเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการสร้างความโดดเด่นในโลกดิจิทัล การสร้างข้อความของแบรนด์ที่น่าสนใจ และก็สอดคล้องกันและกัน สามารถสร้างเอกลักษณ์ของแบรนด์ที่ดึงดูดสายตา ใช้ประโยชน์จากแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย การตลาดเนื้อหาเพื่อสร้างการรับรู้ถึงแบรนด์ ความมีส่วนร่วมกับกลุ่มเป้าหมายที่คุณมีอยู่ ลุงตี่ว่าการวางแผนและการใช้กลยุทธ์การตลาดออนไลน์ที่มีประสิทธิภาพเท่านั้น มันสามารถเข้าถึงและดึงดูดผู้ที่มีโอกาสจะมาเป็นลูกค้าให้คุณได้ ยังรวมถึงการปรับแต่งเว็บไซต์ให้ติดอันดับบนเครื่องมือที่ใช้การค้นหาอย่างเช่น SEO เพื่อปรับปรุงการมองเห็นของเว็บไซต์ของคุณ การโฆษณาแบบจ่ายต่อครั้งที่มีผู้คนเข้าชม หรือกำหนดเป้าหมายของผู้ชมโดยเฉพาะ การตลาดโซเชียลมีเดียเพื่อสร้างผู้ติดตาม เพื่อวิเคราะห์ และก็ปรับแคมเปญการตลาดเป็นประจำ ได้ข้อมูลเชิงลึก คุณจะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพให้เกิดผลลัพธ์ในธุรกิจคุณได้ลุงตี่คิดว่าธุรกิจสามารถเติบโตได้ในพื้นที่ออนไลน์ และสามารถมีการวางตำแหน่งตัวเอง ให้เป็นคู่แข่งที่น่ากลัวได้ คุณมีการขับเคลื่อน มีการเติบโตและมีความสำเร็จในระยะยาวอย่างแน่นอน หากคุณเข้าใจถึงวิธีการเปลี่ยนแปลง วิธีการปรับปรุง ให้คุณตอบสนองต่อโลกปัจจุบันลุงตี่หวังว่าคุณจะได้แนวคิดไปปรับใช้ในธุรกิจของคุณไม่มากก็น้อย และหากใครมีอะไรเพิ่มเติม ที่จะแนะนำเกี่ยวกับเนื้อหาลองพิมพ์มาคุยกับลุงตี่นะครับลุงตี่รออ่านอยู่ และก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามลุงตี่ด้วยนะครับลุงตี่จะตอบทุกคำถามที่เราเขียนกันมาครับขอบคุณครับ